สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ฉลองรัก 9 ปี พระเอกซุปตาร์เผยเรือนหอใกล้เสร็จแล้ว พร้อมแต่งปีหน้า เป็นอีกคู่ที่คบหาดูใจกันมานานถึง 9 ปีสำหรับคู่ของหมากปริญและคิมเบอร์รี่ที่หนุ่มหมากคุกเข่า พร้อมสวมแหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางข้างซ้ายของนางเอกสาวคิมเบอร์รี่ แต่งงานระหว่างทริปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เนื่องจากเป็นโรงแรมที่ออเดรย์ เฮปเบิร์น นักแสดงที่คิมชื่นชอบ จัดงานแต่งงานที่นี่โดยมีคู่รักอย่างณเดชน์ ญาญ่าร่วมเซอร์ไพรส์ก่อนที่เดือนกรกฎาคม ทั้งคู่ได้เปิดเผยว่าได้ฤกษ์ดีแล้ว และล่าสุด 7 กันยายน 2565 หมากได้เผยว่าตอนนี้คิมเบอร์รี่ได้ลองชุดแต่งงานประมาณหนึ่งแล้ว แต่ของผมยังไม่ได้ลองเลย คงต้องติดต่อพี่ที่รู้จักให้ทำชุดให้หัวเราะ แต่ก็มีดูๆเล็งๆไว้แล้ว เอาจริงๆของผมไม่ยากเพราะผู้ชายอะไรก็ได้ ส่วนเรื่องธีมสีของงานก็ยังไม่มีเวลาคิดขนาดนั้น แต่คงจะเป็นตัวของตัวเองมากๆ เพราะเราก็ชอบต้นไม้ ชอบความเขียว คิมเองก็ชอบดอกไม้ และเรื่องฤกษ์ดี ก็เป็นปีหน้าชัวร์ๆ คือฤกษ์ช่วงกลางและท้ายปี กำลังดูและ plan อยู่ว่าเราจะเตรียมงานทันไหม ช่วงนี้ยังไม่มีเวลาจริงๆ เพราะทั้งคู่งานยุ่งมาก ตัวผมเองก็มีละครสองเรื่องของคิมก็เพิ่งปิดกล้องไปและกำลังจะเตรียมตัวเปิดกล้องอีกเรื่อง ส่วนเรื่องเรือนหอตอนนี้ก็คืบหน้าเรื่อยๆ กำลังตกแต่งภายในกันอยู่ ชอบมาก ตอนนี้ก็รอเวลาเข้าไปอยู่ ซึ่งบ้านน่าจะเสร็จปลายปีนี้ เสร็จปุ๊บก็จะเข้าอยู่เลย ส่วนพิธีก็จะจัดถัดไป จากนั้นอาจจะจัดที่บ้านส่วนหนึ่งประมาณนี้ค่อยๆวางแผนกันไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ